แม่บอก
มีสามร้อยเก้าสิบเก้านะเขาคิดสิบแล้วไม่พอกัน นะ
มันไม่ใช่หนาต้องแกะชีสอะไอ้เครื่องมันเยอะมาก ต้องหาที่
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สู้ไม่ได้นะ